นับตั้งแต่ดินก้อนหนึ่งเออปูนยิบหนึ่งขึ้นเมื่อเอจนแล้วเสร็จมัดให้เพื่อไผรก็เพื่อช่อน้อยเอ้ยเออฮอดยำข่ายพาไปขายอันน้าเนนั้นันน้แต่เรื่องพ่อเรื่องแม่นี่บอกเป็นห่วงกก่ย่าพ่อแม่นี่กับพ่อแม่รม่ายัดคุณเท่าแก้ผู้ใจบุญเนาะมดโครงการเพื่อนแหละเพื่อนกะกะ การฮ่าคิดเองไหนโดยแม่มันจะเรียองเท่าตายคุณบอแม่เรื่องตัวนี้น่ะสาธุแล้วได้ซ้ำนี่เหรอสาธุเห่อหัวแม่แม่แม่แล้วก็ต้องเป็นตัวตั้งตัวจริงเออแม่บุญว่แบบใดเออเท่าแก่ใจบุญว่แบบใดหลังจากสร้างเหมือนสร้างสรรเแบบฆ่ากันฟู้ฟังเออเรียองใส่เรื่องซิ่งบอกปุ้งวยปุอยฟอกหอมหอมบัวบอกดอกไม้ดอกต๊องไปขายอย่าไปขายไปขายแล้วพอแม่อยู่ทางพุ่น เออบอให้เป็นห่วงถ้าว่าลูกคัดส้มที่ว่าห้ามบ่ได้พ่อนี่เป็นผู้ตัวตั้งตัวจริงห้าเงินชื่อเข้ามาป้อนให้กับสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพี่ซีเบิร์สุู่กูสูขคนแตยินดีต้อนทเข้าวโซ่สอบนอนอีกแล้วพิ่งี่้องเอ้ หลังจากที่ว่าทางพอตู้เมตู้เพิ่นเก็บสิ่งเก็บของแล้วแล้วเนาะ้องพี่น้องเนาะหลังจากย์ใดก็เฮ้ากะสีไปข้างทางพอตู้เมตู้เพิ่นสีบอกสีสอนในวันนี้น้ำทางน้องเพิ่นทางซองเนาะ้องพี่น้องเนาะว่าจังใดพี่น้องก่อนกับบ้านกับซองทางเมต้เพิ่นก็บ่ได้เมื่อเลยเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็สิเที่ยวไปเที่ยวมาพูดพี่น้องเอ้ยทางนั้นก็เป็นห่วงทางนี้ก็เป็นห่วงเนาะอันนี้กะลานทางคุณบัดครอบครัวแล้วก็ หัวเมียอยู่น้ากันพูพี่น้องเอ้กับปติทา้งเมตุเพิ่นเนาะโดยอ่ะกัไปฟังไปเบิ่งกันน้องพี่น้องเนาะทางหัตู้เพิ่นสีบอกสีสอนเด็กก็แนะนำทางน้องเพิ่นเนีได้พูพี่น้อง้โดยเฮ้ยจน้องกูปลากินเผาเ่าเลยเร็วว้า่าีาดีาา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 าตาาาาาาา มันเป็นก็ให้ดูให้มั่ยก็ให้คนทั้งนี่แหละให้นาเนี่มาเป็ชิหลักฝากว่าพ่อแม่เพราะว่าน้อยบุรายตายบ่เบิดโดยมีช่องเหลือเท่านั้นทุกกับญาติเบื้องต้นแต่ต้องีสัมภาษณ์ขึ้นมาทุกชิทุกอย่างโเขาบุบเบิดทุกชิทุกอย่างเลยโดยแต่เมื่อเป็นเล็กน่เพิ่งอนณาคิดอีดูทงสาร เออคนยืนตีนยืนมือมาช่วยจนเสร็จจนแล้วเนาะนับตั้งแต่ดินก้อนหนึ่งเออปูยิปหนึ่งขึ้นเหนือจนแล้วเสร็จหมดเฮ็ดเพื่อไผ่ก็เพื่อช่อน้องเอ้ยโดยทีมากับผ้าบูมิบุนทงหาใสเออก็คือเนี่ยพวกเจ้าสัมภาษณ์กันแล้วแต่บางครั้งก็มีจริงบางครั้งก็บบูมิจริงโดยแต่เรื่องนี้เมื่อทำเรียร้อเสร็จสิ้นแล้วแหล่ะจะใครมายู่น้ำกันจะซีบ เออผูกฟังเออฮอตยำค่ายพาไปขายคันาเนี่ยนั้นนั่นน่แต่เรื่องพ่อเรื่องแม่นี่บอเป็นห่วงกับย่าพ่อแม่เอาตัวเองได้ถ้าว่าไปพุ้นเนาะก็ให้ยังบ่ไดดอกอยากให้ลูกสองคนนี่มามามาเห็ดีด้วนี้บ้านนี่กับบอแม่ประมาณยัดคุณเท่าแก่ผู้ใจบุญเนาะมดโครงการเพื่อนเหล่าเพื่อนกะกะกะยให้าคิดเองไหนโดยแม่ผู้ตุ้เรื่องเท่าตายคุณบ่แม่เรื่องตัวนี้นี่นะ สาธุแหล้วได้ํานิแหล้วสาธุเหลาฮู<น>้ว่าว่าสั่นๆแล้วเจ้าต้องเป็นตัวตั้งตัวริงเออแม่บุญว่อแบบใดเออเท<น>่าแก่ใจบุญว่อแบ,บใดใหลังจากสร้างเหือนสร้างสรรเล้วแบบถ้ากันพูบฟังเออเลี้ยงใส่เลี้ยงสิ่งบอกปุกกปกบคว้าปุอยพอคลอมพอบัวบอกอดอกไม้ดอกปอไปขายย่าไปขายไปขายแล้วพอแม่อยู่ทางพุ่นเออบอกให้เป็นห่วง้า่าูุคัดส้มที่ว่าห้าบอได้ พ่อนี่เป็นผู้ตัวตั้งตัวจริงห้าเงินชื่อเข้ามาปอนไฮอืมเออ,อม,มาปอนไ้ถ้าบม่มีพ่อแม่ก็แยกคือกันอันนี้ยูผู้เดียวบ่ได้ยยูผู้เดียวบ่ได้เพื่อเจา้าชิปุกพักเรือปูกอันดอกไม้หรือปูกล้วยคันโมแม่เป็นปีนี่ค่ายบ่ได้บ่ได้ขาย,าย,าย,ขายและท่องเจา้าชิท่าวเปีบ่คขันโมแม่พ่อแม่มาปอนอหั่นนะแล้วยังให้ช่องเลยยูปูกฟังเออเป็นทุกอยเฮ็ดเบิงเนาะพเดีเออจะได้เป็นหัวเชิงไข่บอกหรือว่ายังมันมันมันเป็นราคานะปูกหัวเชิงไข่ฮ ปุกปีนี่เดือนสิบเอ็ดได้ขายแล้วเออช่มว่าปุกจุดนั่งไม่ให้ปุกกล้ยายน่ะอันนั้นกู้ยื้อหนกู้ยไหนกู้ยตมส้มนะกู้ตามส้มนาก้ยองทะนี้เป็นราคาขนาดตอนให้ปุกแท็กซี่ห้าชปุ่จะันิ่งมาโดยเออวี่สี่สิบห้าสิบเพนอันนั้นวีสามสิบสี่สิบก็เอายๆงไคือทำประตูแต่ยากให้ลูกหลานชาวคนนี่พึกพนด้วยตัวเองไม่ต้องด้วยตัเองคือคำแม่บุญละกะ คำผู้ใหญ่ใจดีเพื่อนบ,บอกทึกบัดทุกสิ่งทุกอย่างเ<โ>ดทุกสิ่งทุกอย่าง <โด S 2> แล้วพ่อก็พัดนาเลี้ยงลูกมาแล้พ่อก็ซ่อนแต่คำนี้ซ <โด S 2> ่อนแต่คำนี้เ<โ>ด้ให้พากันสร้างกันซ่างเออเนวนั้นใครไปยุ่งทางพ่อะท่านไม่ชอบจะยุ่งยังมันบ็มีหน่เฮ็ดอย่าง <โด S 2> มีใช่พ่อ <โด S 2> นี่ละข่าวคนเดียวทอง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 แต่ละมือ้อ <โด S 2> ลูกแต่เศร้าๆแต่ถ้าเก็บคนด้วยซ่านเรื่องค้านูนละมันซ้บซีดๆผมเมียนที่เขาดิ้นหน่ะ มันก่ได้ร่วงเดียวไล่พอห้าก็ได้ขนาดรู้เลยแล้วยังให้ลูกขันดันดูผีปุ๊บฟังดูผีคือแม่บุญเบาคือเงนเท่าแก่ผู้ใจบุญเพื่อนเบานะภาคกันปุ๊บฟังได้รู้เอ้ยภากินเลี้ยงกุ๊บตัวเองไหนแม่ความเพื่อนเบาบัดทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคัเนี้แอย่าพอบรอยากให้ไปบ่เป็นพ่อสั่งลูกสั่างลายในบ่แม่งเด้ยังให้ช่วยดูดูรายสั่งสัตว์ธรรมเ่ขันตามใจเข้าลายกับบ่อได้ต้องบังคับคนใดทักน้อยขนหนาดขันตามใจเข้าหัวประเทศอย่างแล้ว มีตาันนี้การมีอยู่เนาะฮันนาแล้วพอถ้าไม่ถ้าอยู่คุณเป็นผู้ป้อนบันนี่ห้าเงินห้าคำสิเขาได้สิบโลมาซารโลมาป้อนเออเป็นของดูของกินบอกเออเป็นผู้ปานานาเป็นไงกันอ่ะรถแรงมาส่งฮันนาอันถ้าเมื่อพูณเราจะเฮ็ดอะไรด้บะเหนียวเราก็ไม่ได้ห้าอย่างคือนางบินก็ได้อออยู่แต่ละมือเป็นไปบได้พอเป็นไปบได้พวกลูกบูจากนี่แหละมันว่าพอนี่มันซับซุ่นบนแกมันบบแมน เออตู้นี้นี่ไงชวน่องไม่น้องวิ่งดกันถ้าย่บมานยูนเรื้อยคันโบเฮ็ดกัยูบได้คนเฮาต้องซอยกันนอต้องซอยได้เฮ็ดไงสิมานอนกินแห้งโมก็บ่ได้นับกันแต่วันนึเขาเป้าไ่แยต่งซอยกันฮนนาจะให้เป็นขนลูเอ้ยยันี่ป็นตัวย่สิมาบ่มกันเนาะผูกทาง้านห้องในประตเอ้ยสิ่มือเราบ่บานนีเอโดยโดยอ้ามือดีตูประตู ่อนมื้อนี้ก็มันชินเด้โดยโดยก็มือแต่งคันแต่งยังแล้วกไป้อมาอีโดยบัดนี้มไดจะออกมาอีกมายา้านแม่มาย่มายเ้านลองเบิ่งว่าเพิ่นสิอยู่ได้บ่ซําใดเฮ็ดหยังแน่ทางอยู่ได้อยู่ได้อยู่ดอเพราะว่าเฮืมันก็ดีอยู่ตเอ้ย แต่่าเฮดแบบภาคเหนือคะฮุนชานแม่นแม่บบงยพี่ยัไปอยู่นัแม่ก็ยังว่าุนอปกเอาอผู้ใดล่ะเอานางแม่ชุดนั้นดิโอ้เดอดใดวะเอาชุดนั้นแม่แหละนอนกงหล่นเิ่นเิ่นเคยนอนนอนเดอนอนใดแม่เอออวจะนอนเดียวนอน้อัน น้อมูมีคูเนาะน่าวได้อกันอค่นอนรมากแข่งกี่ได้กี่นาเออมีสูแค่นีงแบบนี้แม่อนกระเพียงเกินกับน้องเพื่อนทะเลให้นแล้วก็หนองนแต่ว่าน้องไม้พมปียอยากยุ่เนอะน้องไม้คันวาเอ้ยหันหันน่มันจะ โอ้ยธรรมดาพี่น้องกันแหไะม่ตู้เอ้ยัน่าเอ้ยใรจะเอ้ยเนาะเห็นไรจ้่เนาะโดยพันมโมฮูยัง่ยกผลไปเรื่อยไม่ตู้เอ้ยตัอไดซอนโูกดานได้ก็ซอนไปุกนแม่กับแม่มานอนเขงคู่เขได้มา ปลูกผ้าโอ้ปลูกเดี๋ยวเนาะต้นมวกผ้าปลูกชงต้นต้นมากต้นไม้ชนไก่โอ้อันนั้นต้นหมากต้นน้อยๆนะอืข้าวเนี่ะข้าวต้นไมน่ดยเอออ่าสบายดีดยสบายดีมิตุเดินทางปลอดไฟทำตู้ของกับสิเมื่องอะไรพ่อพี่น้องเลยเก็บเครื่องเก็บของเนาะปลกหลานน้อยก็อยู่รถปลูกอยู่ห้องบังบ่องอยู่ เมื่อนะเพี่นพี่น้องเอ้เครื่องของเนาะแล้วก็สิมาเยี่ยมมายามทางน้องเมย์อีกเพราะว่ามันกะทางพุ่กะเฮือนทางพี่กะลานกะเฮือนลานเนาะส่งกำส่งพายพี่พี่น้องเอ้ทางเพี่นก็ได้เดี๋ยวไฟปลาโดยเออมานเอึ่ยมาหนิจ้าขี่ยังมาล่ะยังมา ป่าแม่อยู่เพื่อนเพียวนอนดินนอนดินอุดพาคนเนี่ยแล้วกับบ่มีอย่างเห็ดเนาะนไม่จะมาเลี้ยงกับเห็ดช่วงนี้บ่มีงานการแบบอันเพิ่นสวนเพิ่นยังเจ้าของสวนบ่จ้างบ่อยล่ะมันกับเออเจ้าก็คิดอยากไปเห็ดเบี้ยให้งานตีล่ะสงสารพาะเฮี่ยเพาเนี่ยกระเดือนเก้าบ่ิเลชีฮังเงินเก็บไว้น่อกปูปลาในคิดอยาก แต่หาเงินพ่มพี่น้องมื้อนั้นก็เว้าเรื่องขายเครื่องออนไลน์มันนี้ก็อยากขายเยอะค่ะบ่มีเงินก็บ่ได้ขายเนาะเออมันต้องมีต้นทุนอีหล่ะเอ้ยอ่าทำแบบไปเป็นตัวแทนเพิ่นกับอะไรอย่าเงี้ยแต่มันต้องมีเงินก่อนเงินเพิ่นกับเอ๊ะเขาก็มีเลขบัญชีหลายอย่างว้าวมันขึ้นอีสแชทครับไอ้หมอบจนฮอบชิปเอ็ดอืมแล้ววันนี้ไดรระบบเจ้าบ่เออระบบหลายอย่างอืม โอยที่คายก็ได้อยู่ล้วสมมติว่ามีต้นคืนก็ได้อยู่บ่ได้อยู่ได้อยู่เอาก็เอามานนิ้อยก่อนบอกว่าเอามาหลายเออเอามาสมมติถ้าเอามาหลายปุ๊บเลนว่ามีต้นทึ่มไล่แบบเอามาหลายมันคายบ่ออกเลยเนี่ยเอเอามาได้หนึ่งก้อนสมมติว่าคายดีเคาก็เอามาใหม่อีกโดยโดยพดคายกแบบง่ายๆแบบนี้ยเอ้าพื้นหาวุ่่นนอนบ่ เออมันมันมันเด้อเคยนอนบ่เคยอยู่โอ้คือนอนเป็นเจื้อนอนดึกป๊าดฮะหนอนก่อนเฮาเออจะนอนจักมล่ะปกติบ่9:00 8:00คื11:00ว่าซั่นเจ้านอน7:00อืนอนกแม่เพนเออๆนอนเข้าบ้านประตูแล้วก็ขึ้นบ้านใหม่แด้เนาะดีใจแมเด้อกสิแล้วเด้ ่ใส่บานประตูใส่ประตูน้อยประตูใหญ่ก็คือมาแล้วบกระซ้าหองประตูออกของน้ำค่อประตูหนึ่งประตีทำกระห่าฮุกทำประตูทางนอกสองอันแบบนี้เท่านั้นค่อยเป็นค่อยไปละเอ้ยยังมาถึงเวลาเพิ่์ลน้ำมาให้คือว่าคือบัใส่ไปนน้ำสลัดเพิ่์ลคือบัใส่ไป็นน้ำจ้าคนเดียเข้ามาพักก่อนอืเดี๋ยวจะพี่แล้วเพิ่์ลจะไปพุดนอืย อืมฉันรอดไม่งิ้นคนว่าออืมอืเลยแล้วก็มาใส่หมวกเนาะหมอนใส่หมวกเลยมีนมมวยเนาะมาอะไรพป็นพิงเอ้ โหนน่ะเอ้ยไปใส่มาใส่ก็ยากเนาะเนาะอืมพุ่นแหละบ่ไว้เฮ็ดหยังก็บ่ไว้แบบนี้แลถ้าว่าเย็นก็เย็นก็ล้กอือบ่เจก็เเบ่านี่เย็นได้่านีบัดนี้บ่ฮอสงัดอีเนาะมีต้นไม้แม่นๆมีต้นไม้ต้นตะเย็นูกนนั่เอตะกี้เฮาไปงอยู่ปาเหลาไปปูนอนอยู่ใเาะตอดติ ต่อจานะอยู่ปนอนอยู่ปะเรามีหัวตอดเจ็บบ่เจ็บเจ็บตอนขี่โถปืนมัดขึ้นเจ็บคนน้องเมย์สบายดีเฮ้ยจักินข่าวแล้วกินแล้วกี่กิยังมาเนี่ ที่กตัมขัวกตัมขัวกตัมขัวแม่กไม่ได้แม่เเมื่อ่ายันอยู่นอนยันพนอยู่นอนเม่ไรนงมีสีดงมือปูกักอีละปูกอะไร ตู้เลยเฮ็ดไปเอ๊ค่ะกุญแจในพักเลยบ้านแหละพ่อมัแดงนี่ก็สีฝู่นบ่ทัวอิน้ําดุล่ะไอ้ปูทีแรกมันก็สิใช้น้ําอ่าแน่พดเรื่อยๆเช้าเย็นเกับแม่นล่ะนได้บักมีเอาไปขวกินนไบักค้างนกินบัีที่แท้บ่แม่นเนาะเอาไปต้มเอาไปขวน แต่แด้กตาลตาลายเลยมันลายตาได้มันเละแก่แหงภาคเาลงเฮ็ดอตเละนอนกับภาคันเฮ็ดที่หน่อยเห็นผลของมันก่อนแล้วค่อยพยายไปบ้านปญยากรอค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นเห็ยังอะไรออนอนพี่บนอนพีนอ เราแย้ใหญ่นะายไปทีราโอ้อันตูบเรายังโมเดลได้สามโมนะมานอนเลยโบเมนอันทางนีหละเห็ไห้มันนี่แต่ฮบ้ห่าสิเด้บ่มมัอนี่แต่ว่าหุบเครื่องหุบโองเข้ามาแล้วมาเดี๋ยวามนอน่ไเมนเครื่องโคงเนาะมาบ่แล้วล่ะนอนแบ้ใหญ่ดุนกันเดียวตอนแรกจึงไปจอบ่งมาเราเรียกว่าเหตดตุ่สามโมนอนว่าเราขอเลดุงไหยเราเห็นเป็นอมน เราเฮงเราเฮงดิเมนเราเก่งเาขัรทาชิยาาวาิง so ่าเลวิ่งรออาสิงสร้างว่าน้องปูปันจ้าเห็นมั้เออเราเห็นเมเจ้าเห็นในห้องใส่เส้ามูบ่จังไรว ข้าเราองขี่รถล่ไม่าจะา้าขี่ชิงม้โอ้เราขี่ไวชินไผ่ชิ้นมันอีหล่ะเอยแม่ขี่แล้วมล่เก๊กไม่ห้องห้องยุดยุดแล้วก็เบรกปุ๊บเยชินไผ่ชินมันเนี่ไวอยู่น้ำบุกิดของไผ่ของมันการขับอะไรผู้คนกะซ้าผู้คนกะไวับแข้งอโดยความมั่นใจของไผ่ของมันแต่ปู่ฮะบอกเคยขี่ขี่บบทินไผ่แบบย่านเม่นบอก อ่าจะบเป็นตายยากเนาะทับทบมาทับดว่าครับแข็งราวไปคนตุวยหญ่เราขึ้นแข็งติ้งเขาอาจจจ่อยหรือ่าอนก็แข็บไปเรือเลยอ่าเอาแต่แหละมาดินเป็นมูลน้องเมย์น้องกะบ่มีอยังเฮ็ดกะเฮ็ดอยังกะซอยกันเด้อล่ะเด้อซอยกันทางน้องเมย์ไปพุ่นกะเห็นน้องเห็ดนี่เห็นหันกะซอยน้องเด้ออ่ทางน้องเมย์กะสละดจิโร่เห็ดเวี้ยเห็ดงาน ฝึกพนไปเรื่อยๆล่ะเอ้ยมามี่พายป็นมาเตเกิดดอกเด้อเออเอาต้องฝึกพนไปเรื่อยๆอายุเขาซ้ำนี่คว้มคิดเทาก็มาซ้ำนั่นเด้อเอ่าเมนเมนอือจังไรน้องบ่อยากมากสบายล่ะอืกะบวุ่นวายใจคนอือกับยู่น้ำกันอะไรล่ะเอ้ยมีอย่างกืว่าบอกสอนกันเด้อน้องเพลงกัน เขาก็มีสองคนเนี่ยมียังเห็ดอยังมันดงมันเดือมียังมันเดือกินเดืออยู่เดือใช่เจ้าขอย่าลืมมีตู้พรตูเด้อปอเต่าเม่าที่เพิ่นเดียงมาเต็งเต๊น้นอยละเอ้ยบุญคุณเพิ่นก็หักเพลงอยู่หรอกเพลงเจ้าเด้่ยโมหบัเพลงเพิ่นที่เดียงเจ้าเต็งเต๊น้อยที่พลายถึงใหญ่เป็นสาวอ่ะเอ้ จังใดก็คือว่าเนี่ยสุดุต่อไปละเอ้ยจังใดก็ไม่ยังกะนีน้ำกันโบกกันผู้จะเป็นเอื่อยก็ได้เด้อทางทีน้องไปบวชถึก็ให้เจ้าบอกมันก็บ่ยากดอกเรื่องการโบกกันห้าโบกทางทีดีควรเปนโบกทางทีมันบุดีเด้อให้เจ้าไปคิดเบิ้งว่าเอื่อยว่าผิดคือว่าถึกว่าสิถึกยู่ถ้าห้าโบกถ้ากันไง เอ้าเมื่อกี้มีขัวมีให้กินเม่กินบ่กินกินเฮ้ยเอาขัวมีให้เลยโอ้มหใส่ก้นนั่นไหมนี่ตัสามูนั่นไหมนี่ามน้นให้ละให้ยีนกินเนออืขัวมีลองซีเมืองเนอ แซีบเลยนู่น้ําวมีฮะแหละไม่ค่าเฮ็ดเลยบริเฮ็ดเอาจังไรคลิปนี้ก็ให้ทางน้องพนพักอนก้อนพี่น้อยจังไรก็สูปไปน้องเมย์คือเอวานเด้ออย่าว่ากันเรียนน้องพักเพลงกันดีกลัวสร้างกันเด้อล่ะเด้อโดยจังไรก็ให้อภัยกันน้อยด่าเนาะอ่าอ่าเครียดก็เครียดแล้วคือถุยกระบวงแล้วมันยังพัดกันตุงเต็งตุงเต่งเวลาจะอ่านตักกินกับข้าวกับน้ำเชียงรังอยู่วะ เ <laughs> ออแบบนั้นได้ตัวอย่างอีดล่ะเอ,อ้ยเอาจังไดคลิมนี้ก็สบายดีอ่ะโยสบายดี